AIS เปิดช็อปโฉมใหม่ Digital Life Arena ชั้น สาม Central Plaza มิติใหม่ในการให้บริการโดยนำดิจิทัลมาประยุกต์ใช้เต็มรูปแบบ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในโอเปอเรเตอร์ใด ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่ AIS Digital Life Arena แห่งนี้จะได้สัมผัสกับบริการที่เบ็ดเสร็จในขั้นตอนเดียว หนึ่ง Payment Kiosk ตู้ชำระเงินอัตโนมัติ ที่เพิ่มช่องทางให้ลูกค้าสามารถชำระค่าบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่และค่าใช้จ่ายอื่นๆ สอง Service Vending ครั้งแรกในประเทศไทยที่ลูกค้าสามารถออกซิมเบอร์สวยเบอร์มงคล แสดงตนผู้ใช้งานซิมเติมเงิน หรือเปลี่ยนขนาดซิมด้วยตัวเอง สาม Vending Kiosk ลูกค้าสามารถกดซื้อสินค้าจากเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ ทั้งอุ่นใจพรีเมียมและในอนาคตจะมีการจำหน่าย gadget และมือถือรุ่นต่างๆ อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโซนใหม่ AIS Smart Health นำเสนอวิธีการดูแลสุขภาพรูปแบบใหม่ ให้การออกกำลังกายของคุณเป็นเรื่องสนุกและไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ผ่านนวัตกรรมหลักคือ หนึ่ง Wearable Device สายรัดข้อมืออัจฉริยะ ที่สามารถวัดอัตราการเร่งของหัวใจขณะปั่นจักรยาน สอง Virtual Reality Headset แว่นตาอัจฉริยะ ที่ทำให้คุณสามารถชมวิวทิวทัศน์เปรียบเสมือนการปั่นจักรยานไปในสถานที่ต่างๆ ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ในงานนี้ยังมีคุณเจมส์จิรายุตั้งศรีสุข มาร่วมสัมผัสประสบการณ์ AIS Smart Health กับการปั่นจักรยานเสมือนจริง
อยากจะเรียนเชิญลูกค้า AIS ทุกท่านนะคะ มาสัมผัสมิติใหม่ของการให้บริการที่ AIS Digital Life Arena ชั้น สาม ค่ะ เซ็นทรัล ลาดพร้าวค่ะ